คลิปนี้มาตามกันต่อนะครับ สเปนเจอกับบราซิล คอนเฟเดเรชั่นคัพรอบชิงครับ ก็เป็นครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกนี่บราซิลนำ สองศูนย์ ครับ เอาละครับ ทะลักมาตรงนี้แล้วเฟร็ดยิง โอ้โห ยังคมครับเฟร็ดครับ คนเดียว สอง ประตูเลยครับเกมนี้ สามศูนย์ ไปแล้วครับ ดูครับเละเหลือเชื่อครับสเปน โอ้ดูครับ บอลไหลมาถึงเฟร็ดครับวิ่งมาแล้วแปด้วยขวาครับ เสียบมุมเข้าไปเลยครับ ปัดโดนนิดเดียวครับ อีเกกาซิยาส เอาไม่ออกครับ โอ้โห บราซิลครับ ยำสเปนแล้วครับ สามศูนย์ แล้วก็เคซุนาบาสครับ อ้าว โดนเตะครับ จุดโทษนี่ครับ แบบนี้ อือหือ มาเซโลครับ อยู่ดีๆไปหวดดื้อๆ เสียจุดโทษเลยครับ เอ้า มาคนยิงครับ เซคิโอรามอส ขึ้นมาสังหารเองแล้วไม่เข้าด้วยครับ นั่นไง มารามอสครับ โอ้ไปไม่ถึงแล้วครับ ฮูริโอเซซ่า แต่ว่าบอลมันออกครับ ดูอีกทีครับ นี่ครับ โอ้โห ยิงลูกนี้ หลุดกรอบเฉยเลยครับ รามอส ยัง สามศูนย์ อยู่ครับ มาอีกแล้วครับ เนมา เนมาจี้มาครับ เนมา เนมาแล้วก็กระชากหนีโดนเตะครับ อุ้ย เคลาดปิเก้ อ้าว ชากิร่าครับมา ช่วงนั้นยังเป็นคู่รักกับปิเก้อยู่ครับ เอ้าแดงเลยครับ โอ้โห เหลือสิบคนอีกต่างหากครับสเปน เนมาปั่นฟรีคิกลูกนี้ข้ามคานครับ ว่า นิดเดียวครับลูกนี้ได้เสียวครับ ดูอีกทีครับ
Flamengo, do Botafogo, do Vasco, sim.
สเปน สิบคนก็พยายามจะสู้ครับ เบิ้ลมาลูกนี้ ดาบิดบีย่าครับโมงตั้งมาแล้วก็ไปแย่งมาได้ครับ ได้ซัดลูกนี้มาติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้โห ซ้ายของเปโดครับ ซ้ายหัวเลยครับ ยังไงก็ไม่เข้า ยิงมาลูกนี้ก็ตรงตัวครับ จังหวะซัดของโช ยิงจากนอกกรอบมาเลยครับ ไม่ยากเท่าไหร่ มุดหนีมาได้ครับ เอาแล้วครับ นาบาส ยกข้ามมาครับ ดาบิดบิยา ดาบิดบิยาโยกมาแล้วปัดลูกนี้ติดเซฟอีกครับ โอ้โห แม่คอตกเลยครับสเปน ยิงยังไงก็ติดเซฟครับ ปัดไว้ได้ครับ ฮูริโอเซซ่า จบเกมก็เลยเป็นบราซิลครับ ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ได้แชมป์คอนเฟส ปี สองพันสิบสาม ครับ แต่ว่าปี สองพันสิบสี่ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ เข้ารอบรองแล้วก็ไปโดนเยอรมันครับ ยำเละเทะครับ ที่บ้านของตัวเอง มาแต่ตอนนั้นครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ชื่นมื่นไปก่อนครับ